แม่ตอกอีกแม่ เออเดี๋ยวให้เบียร์ตอก
อืม
หกสิบ
อืม สาหร่ายหมดนะทุกคนขายดีเกิน <laughs> สายดีขายดีนะมีสาสาหร่าย อืม หมดเร็ว หรือพี่มาช้า <laughs>
เออจะว่าตำมั่วแล้วนะไม่ต้องว่าตำปลาเออ อุ้ยหมูเผ็ดบ่
อืม ข้าวห่อไข่ในวันที่ไม่มีสาหร่ายครับ
อืมอร่อยหมด
สาหร่ายหมด แต่ยังคงอร่อยเหมือนเดิม
ใช่
นี่อร่อย ภาษาเราต้องบอกแซบ แซบ <laughs> ต้องยกนิ้วด้วยแซบ <laughs> แซบต้องยกนิ้วนี่ครับ ตลาดสีหอมครับ นครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน นี่ เนี่ยตอนไข่ลงโหน่ากินมากเลยเลย สุดเลย ยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe ครับเป็นกำลังใจด้วยกดติดตามด้วยครับ นี่คอมเมนต์กันได้นะ
อ่าสลายเฮาเบิดในแต่ตัวธรรมดา ธรรมดากับหนึ่ง เนาะ สองกับ
อืม นี่ครับ